เสียงน้ำเสียงพัดลม อันนี้อิหยัง หลวงปู่
อันเหลี่ยมๆนิดๆเลยเกล็ดเพชรเกล็ดพลอยนี่ บายว่าสิติดมันบ่ติดแท้เงิน ฝังอยู่ในปูนนี่แหมเฮ็ดได้
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช พระนางมณีจันทา มนตาวิชุรามณีนฤมาศเทวีโอ้ชื่อยาวแท้
เพชร
ชื่อย่างยาวเลย
เออ
โอ้จะไปสร้างได้วิจิตรงดงามแท้ พญานาค
จากคุณนั่นคน
โอ้ อุ้ย เหรียญตก เนี่ย ตกดีแท้ เขาเอาเงินใส่ปากพญานาคอุ้ย อุ้ย เนี่ย
ก็ใส่หมองนี้ต้องหมองไม่มีกันอ่ะ เออ ใส่หมองนี้
พี่มามามาย่างมาทางพี่ ใส่ยาแซมเด้ เสียงน้ำนี่เด้น้ำไหล จอดจอดจอดนี่เด้ยาแซมยางไปพุ่นแล้ว พญานาคจักตนนี่ ว่ามันสิเป็นหมื่นๆพุ่นติ ฮะ เวียนหัว เวียนเป็นหยังคือเวียนหัว
หลายคนอันนั้นก็แม่น
มันถ้ำบาดาลเด้นี่ ถ้ำพญานาคเลยนี่ พระเจ้าชัยวรมัน นาคราช นี่หลวงพ่อคูณเห็นไหม การทำหน้าที่คือการทำหน้าที่ของ จะได้ สุจริต ทางการงานสร้างโพด ไปเบิ่งสมบัติมาเบิ่งสมบัติเร็ว พี่มาเบิ่งสมบัตินาคราชนี่ มันมีสมบัติ
อาย
ก็มีลูกศรย่าง
ใช่เห็น เห็นตัวเอง
สมบัติ สมบัตินาค หลายคักว่ะ
แม่ของโบราณของเก่า
<laughs> ไปกันนะ สมบัตินาค นี่สมบัตินาคราช